สวัสดีค่ะ วันนี้จะพากินอะไรเอ่ย สุกี้ทะเลแห้งนะคะ สุกี้แห้ง นี่ก็พบกับไลฟ์สไตล์แบงไฟ channel เช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด subscribe ด้วยนะคะ นี่สุกี้แห้งแล้วน่ากินไหม เดี๋ยวนะ ว้าว ปลาหมึก กุ้ง ได้กุ้งกี่ตัวเนี่ย อันนี้ไม่ได้ใส่จานนะคะ ใส่กล่องโฟม ตามที่สั่งมาเลย อืม อร่อย ปลาหมึกค่ะ ปลาหมึก อากาศมันมืดๆ เอ๊ะกล้องใส อืม วันนี้ก็ อากาศก็เดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็สว่าง เมื่อคืนก็ฝนตกนะคะ วันนี้ก็มีแนวที่จะ ตกหน่อยๆมีแนวโน้มค่ะ ตกมากก็ช่วงดึกๆอืม <laughs> หกหมด อร่อยกุ้งให้เยอะด้วย อืม สองตัวสามตัว มาค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กินข้าว <laughs> อร่อยมาก เราซื้อมาจากร้าน ใกล้ๆแถวนี้แหละค่ะเพราะว่าจะเป็นร้านอาหารตามสั่ง เวลางานอย่างนี้ก็ ไม่ได้ว่างทำกินนะคะเพราะว่าจะซื้อเอา เที่ยงก็ไม่รู้จะกินอะไรดีเนาะแบบว่า ก็เลย เอาสุกี้แห้ง นี่ค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆ กล่องนึงก็พอดีอิ่มแล้ว <laughs> อืม ปลาหมึก นี่ค่ะหมดพอดี อืม กล่องละสี่สิบนะคะ ถือว่า คุ้ม สำหรับคนที่ว่า ไม่ว่างทำกับของกับข้าวเนาะ นี่ก็อาจจะเป็น <laughs> สตรอเบอรี่ปั่น วันนี้ก็ เป็นอันอิ่มท้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณ เพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ไว้เข้ามาเยี่ยมมาชมนะคะ แล้วก็ ฝากเพื่อนๆไอ เอฟ ซี ใหม่ทุกคนนะคะ ใครที่ ผ่านมาก็แวะมาทักมาทายกันได้ ยินดีต้อนรับเสมอค่ะ ฝาก ฝากทุกๆคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ แบบว่า เพื่อที่จะทำคลิปต่อๆไปนะคะ เราจะเข้าเส้นชัยไปด้วยกันเนาะแบบ ตอนนี้ก็อาจจะยังน้อยเดี๋ยวก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ แบบไม่รีบร้อนนะคะ ขอเพื่อนๆที่จริงใจเข้ามาให้กำลังใจแค่นั้นก็โอเคค่ะ แบบว่า ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ